ก็กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็ติดตาม ปู่วัดไอ้ไข่เนาะค่ะได้ยินข่าวว่าปู่เฮ็ดขันน้ำมนต์แล้วเนาะค่ะ FC ก็ไปพิจารณาเบิ่งขันน้ำมนต์ของปู่นะคะเชื่อว่าไอ้ไข่นี่ให้โชคให้ลาภเนาะค่ะเนาะ ญาติโยมเพิ่นมาเบิ่งขันน้ำมนต์เพิ่นก็ไปตีเป็นเลขไปดึงลอตเตอรี่มาถือเลขท้าย2ตัว3ตัวเนาะค่ะเนาะ ค่ะเอาคลิปนี้เป็นแนวทางเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่เนาะค่ะ กะ FC กะมากราบหรือว่ามาทำบุญ วัดไอ้ไข่ได้นะคะบ้านหนองกาอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรเด้อจ้าเด้อ อันนี้ก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะเนาะ หลายคนก็เคยได้โชคได้ลาภมาแล้วนะคะ ปู่เพิ่นก็อาบน้ำมนต์พร้อมเนาะค่ะ กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
ปู่
เจริญพรเจริญพร หลังจากที่ บ่ได้มางวดวังหัน
ไม่ได้มาครับอาจารย์ครับ
ไม่ได้มาแต่เข้า
เดินสายไกลครับเมื่อวานงวดที่แล้วนะครับผมเข้
เดินใส่
มาประทัน
าตัวไหน
แต่ว่า
เข้า
FC เพิ่นว่าถืออยู่ได้ล่ะเนาะ
742 42
42เห็น FC คอมเมนต์มาอยู่นะครับว่าเลขพระอาจารย์เข้าอยู่นะครับ
42
อืม
FC
หลังจากที่บ่ได้มาเนาะ
ครับผม
อ้าวบ่ได้มากะงวดนี้มาหอดมาถึงแล้วก็ถือว่ามาเปิดฉากเลขน้ำมนต์เด้อเพราะว่าบ่ทันมีผู้ใดมาเปิดเด้ตั้งแต่เมื่อวานนี่บ่มีผู้ใดมาเปิดเลยมื้อนี้ก็
อืม
มาเปิดให้เลย ฉะนั้นแล้วก็บอก ก่อนสิ เปิด ขันน้ำมนต์ก็สิได้บอกข่าวเด้อผู้ใดลงให้ลงหน้าแล้วผู้ใดสิอาบน้ำมนต์
ครับ
เดือนนี้มิถุนายนนี่วันที่ 30วันอาทิตย์ที่30มิถุนา
ครับ 30มิถุนา
ค่ะ
ผู้ใดสิมาอาบน้ำมนต์อาบน้ำมนต์ล้างช่วย
โทรมาล่วงหน้าก็ได้เนาะค่ะเนาะเบอร์โทรปู่เบอร์ใดก็ค่ะ
ล่วงหน้าก็ได้ เบอร์โทร085
ครับ
085
008
008
8650
650
นี่ผู้ใดสิมาอาบน้ำมนต์หรือว่าสิมารับน้ำมนต์ไป ไว้เฮียนจะคว้างไปกินไปอาบเพราะว่าก็สวดใส่ทุกวันศีล
ครับ
นะส่วนน้ำมนต์นี่ก็เฮาก็สิทำพิธีขอขมากรรมหลังจากที่บางคนบางท่านเก็บเป็นเอ็นอุดมาบ่ฮู้สาเหตุมาหรือว่าบ่ค่อยมีดวง
อืม
ก็มาขอขมากรรมเฮาอาจจะได้ล่วงเกินต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ที่เห็นโตก็ดีบ่เห็นโตก็ดีที่เฮาไปบ้าไปบนไว้หม่องต่างๆก็ดีเราลืม
ค่ะ อืม
ครับ
เฮาก็สิได้มาทำพิธีขอขมาเพิ่นขอขมาให้ลูก มีโชคมีชัยมีกินมีใส่ก็ยังสิคอยไปปลดทีละหม่องทีละหม่อง
อื
วันต่อไป
ค่ะ
ม
อันนั้นแล้วมื้อวันที่30มิถุนายนนี่ก็เชิญชวนญาติโยมพี่น้องเฮา มาอาบน้ำมนต์แล้วก็พอดีก็ได้มาซองตัวเลขพร้อม
ค่ะ
ครับ
วันที่ 30เอามื้อนี้ฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็
ค่ะ
เป็นมื้อวันพระใหญ่
โอ้วันพระเหรอครับวันนี้
พระใหญ่โอ้เพิ่งเฮ็ดแล้วแม่นบ่จ้ะนี่
เฮ็ดแล้วมื้อวานนี้ ค่ำๆแล้วก็บ่มีผู้ใดบ่มีเพิ่นผู้ใดมาเปิดจักคน
ค่ะโอ้คือโชคดีแท้มา
ครับ
ก็เลยมื้อนี้
โอ
เปิดเลยตัว้นี้
ให้โอปอกับเบิกทรัพย์มาเปิดก่อน
ครับผม
ค่ะ
เลขสิอยู่จังใดไปจังใดกะ
สาธุ
ให้ทุกคนถือทุกคนเบิ่ง
ครับ
แล้วก็พุ่นละใกล้ๆมือจังสิไปเอาขอนำแม่ไอ้ค่ำเพราะว่างวดวัน
ครับผม
อืม
หันนี่แม่ไอ้ค่ำเข่ากับเทวดาตัวน่าจะเป็นตัวเดียวกัน
อืม
หลักฐาน
724
72
โอ้
724
2442เข้าเนาะปู่เนาะ
โอ้ อันนี้
อันเด็กที่
แม่ไอ้ค่ำบ่ค่ะ
อันนี้เทวดา
อืม
แล้ว402นี่ของอะไรครับเทวดาเหรอครับ
402มันเป็นเลขฝัน บัดนี้อันนี้ของแม่ไอ้ค่ำ
อืม
โอ้
โอ้ของแม่ไอ้กับเขา
เต็มเต็มเลย
ของแม่ไอ้คำอันนี้ก็เลยคนบ้านไปเอา
ครับ
ล่อมือไกลๆมือพนละฉะนั้นแล้วมื้อนี้มาบอก มาเบิ่งซองเลขน้ำมนต์ก่อน
ครับ
ดวงดีก็เอาไปก่อนคันห้ามันเต็ม
เพื่อได้เฮ็ดได้สร้างวัดเนาะ
อืม
เพื่อที่จะได้สร้างเพราะว่าหอระฆังเฮากะตอนนี้ก็
ปู่เนาะ
70% แล้ว
โอ
70% แล้ว
้ขาดงบหลายบ่ปู่
งบมาในการก่อสร้างก็ประมาณ 400,000 400,000 450,000 ตอนนี้ทางวัดได้ชำระไปแล้วนี่350,000
ค่ะ
เหลืออีก100,000
เลย 100,000 เท่านั้นแล้วอ้าวบัดนี้เปิดศาลเป่าบุญกิน
ประมาณ100,000
<laughs>
เบิ่งซองเบิ่งเด้อสุคนสุคน
ลองเบิ่งเอาโศกไผโศกมัน
มาครับ เอาไปจับ้คู่เอานะครับเนาะ
โอ
บางคนไปจับคู่ถูกนะครับปู่
ถึงแล้วอันพระเจ้าเพิ่นซาอยู่
อืม
ว่ามาเอาเลขขันน้ำมนต์น้ำปูนี่ก็ถือกว่า
เออ
บอก
ซั่นเออ
ครับ
อ้าว
ไทบ้านอันอิหยังก็
มักตัวไหน
มีเลขอะไรบ้างครับปู่
ถ้าให้พระอาจารย์ มักเนาะ
อืม
ถ้าพระอาจารย์มัก มันจะเป็น อ้าวตามนี่เขาล็อกกันแล้วมันนี่
586
กับ20
586กับ20โอ้ อันนี้คือชอบส่วนตัวของพระอาจารย์เนาะ
แมน
หรือว่าใครจะไปจับคู่เองก็ได้586กับ20
และ
มีตัวใดมีห้ามีแปดมีหก
มี2มี0
มีสองมีศูนย์นะจ๊ะ
ออกมานะใกล้ๆหมู่นะ
ไปแล้วเลขศูนย์โอ้นี่เอา FC จับปูเอา
ชอบตัวไหนเบิ้งเอา
อืม
มันจะเป็น 52ก็ได้
586
หันหัวลงนำแหน่ เขียนตัวน้อยค่ะ
ว่าจะ จับคู่ให้เลยครับ
589นำ
อืม
หัวขึ้นหัวลงนะคะ
ครับ
586 589แล้วก็
เดี๋ยว
02
02
ไม่พลาดรอบนี้
แล้วแต่ผู้สิตีได้เนาะปู่ว่าท่านฝันบ่จ้างวดนี้
บ่ทันฝันเลยงวดนี้ บ่ทันฝัน ฝัน ขนาดบ่ทันฝันกับฝันแล้วล่ะแต่ว่ามันผันออกมือ มันผันสุยเลขไงว่างหัน แต่ว่าเลขตัวหนึ่งบ่ทันออกดิ
อืม ค่ะ
เพราะว่างวดว่างหันเล่ามาเข้าฝันเล่ามาบอกพระอาจารย์น่ะจมปากจมคำมีแต่หอละข้างกับพระนั่นแหละว่ามีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาหาเงินใส่น้อเทวบุตรเทวดาเจ้าที่เจ้าฐานเอ้ยว่าซั่น
อืม
งวดว่างหันก็เลยขอเพิ่นขันสิเก่งอีหลีก็ให้ในเปียงเพิ่นก็เลยให้594 ออก 593
594 โอ
อ้
เกือืบสามตัว
ม
แต่ว่าว่างหันแล้วก็เลขล่างมันก็บอกได้เพิ่นว่า594กับ67แต่ว่า67นี่บ่ทันออก
ครับ ก็ขยายเลยนะครับภายในนี้ นะครับคือไม่ให้พลาดเลยนะครับเนาะ คือรอบก่อนก็ญาติโยมมานะครับเขาก็มาจับคู่เอานะครับปู่เขาก็เข้าเต็มๆเลยนะครับรอบนี้ก็เลยจับให้ทุกตัวเลย
<laughs>
<laughs> เพราะว่า ขันน้ำมนต์จะมีเลขอยู่กี่ตัวครับปู่ 5ตัวนะครับ
5 ตัว
ก็เลยไม่ให้พลาดครับรอบนี้ แต่ที่ปู่จับให้คือมีตัวไหนนะครับผม586 กับ 20 ครับอันนี้คือส่วนตัวปู่เนาะ
586 กับ 20
อันนี้ก็คือว่าจับให้ทุกตัวเลยนะครับ
ค่ะเอาเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
อันคือมันมี02อ๋อ 2นี่ล่ะ
20
ครับ
อ๋อ20
อ๋อ เป็นแนวทางคือซื้อเด้อ
ค่ะอันนี้เป็นขันน้ำมนต์นะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
เอาอีก
จับเอาเองก็ได้เนาะค่ะปูไข่มาหา86กับ20ถึงปูชอบนะคะ FC ชอบตัวไหนพิจารณาเป็นเพียงแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ว่ามักตัวใดจับปูตัวใด
191นะครับ นี่นะครับ
อันนี้เป็นแนวทาง คันหูซื้อแต่โดนแล้ว
แม่นอยู่ครับปู่
เป็นขันน้ำมนต์เนาะค่ะ
ปู่ครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางวัดไอ้ไข่นะคะ
อันนี้ไข่อะไรครับปู่
โอ้ยไก่มันมาไข่ใส่
โอ้ มาไข่ตรงนี้เลยนะครับ
เลขธูปนะคะ
เอ้า
191นะคะ
อันนี้ก็ ไก่มาไข่ใส่ตรงนี้พอดีนะครับ เพิ่งมาไข่เมื่อเช้าเหรอครับปู่
เมื่อเช้า
โอ้
ปู่ก็เลยมาจุดธูปได้191
ปู่ก็เลยมาจุดธูป ได้191แล้วครับปู่
เอา191เหรอ
191ครับเอาปู่ก็ยังไม่รู้เหรอครับเนี่ย
ยัง
เอา
ปู่จุดบังหันเลย
โอ้ ได้191นะครับ FC ครับ ไก่อะไรมาออกไข่ใน